ต้น ต้นจะแตก <laughs> ต้นลำไยแตกเรียกว่าต้นมะพร้าวแตกกลางวงหรือเปล่า ขอวิธีรักษาตาปลาหน่อยครับ ตาปลารักษาตาปลา อ๋อนึกได้นึกได้ อาณาบริเวณที่มันอยู่ ก็ฝ่าเท้า นะฮะจะเป็น ฝั่งฝ่ายนิ้วก็ได้หรือว่าส้นก็ได้ตาปลา โอ้โหพูดถึงตาปลานะ ถึงแม้จะใส่รองเท้านุ่มแค่ไหนก็ตามทีนะฮะมันจะต้องมีจุดแข็งเวลามาโดนเนี่ยโอ้โหใจจะขาด พวกตาปลากับ รองช้ำ ตาปลาจะหนักกว่าเยอะครับ พอสะกิดโอ้ยนั่นนะมันดูดดึงพลังงานเหลือเกินครับอ่อนละทวยละทายเลยแหละครับ ตาปลา เอาล่ะฟังให้ดีนะตาปลานะตาปลานะย้ำตาปลานะครับ ฟังให้ดีนะครับ ฝั่งลุงนะครับลุงมักจะใช้ถ้าเป็น อะไรนะถ้าเป็น ไฟไฟขีดนะนะ ไฟจู้จืดนะ ไม่ขีดไฟ ขีดปุ๊บจิ้มเลยนะ จิ้มตัวตัวหัวตาปลาได้ครับ จิ้มไปเลย นะถ้าเป็นฝั่งลุงทำเองนะลุงไม่สนใจเลยนะจิ้มเลย แล้วความเจ็บปวดมันจะมันจะ คือมันจะหักล้างกันระหว่างร้อน กับปวดที่เป็นตาปลานะฮะ มันจะหักล้างกัน นะฮะ แต่นั่นก็คือถ้าจำเป็นก็ทำไป ถ้าไม่จำเป็นเดี๋ยวนี้ เอาตาปลาเนี่ยถูเลยฮะที่พื้นโอเคไหมเดี๋ยวนี้แหละครับทำไปเอาหลังเท้าถูหลังเท้าที่มีตาปลาถูหลังเท้าเนี่ยถูไปถูมาถูมาถูไปโอเคนะครับทำไปเรื่อยฟังไปด้วยเสียงลุงนี่นะครับมันจะดีมากดื่มน้ำก่อนครับฟังเสียงลุงให้มันสุดม้วนนะครับสูดหายใจไปลึกๆจะเป็นตาปลาตาแมวตาช้างตาม้าดูมันจะหายสบายมากเลยไป เยี่ยมไหมล่ะ นี่แหละสุดฤทธิ์สุดเดชมากครับผม ดูสิตาปลาต่อไป ตาปลาจะหายไปถ้ามันจะมีตาแมวจะเกิดขึ้นมานี่ <laughs> โอเคครับทำไปด้วยแล้วก็สนุกสบายหายใจสะดวกได้นะครับนะโอเคยินดีที่ใช้บริการลุงและคณะทำงานนะครับจบข่าวครับผม